สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป Snapseed นะครับ เดี๋ยวปี 2023 อัปเดตซะหน่อยนะครับ เขาแทบจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เปิดเข้ามาแล้วอยากได้แบบสดใหม่นะครับ ปี 2023 จัดไปนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับ ก็จะไม่ได้แบบ ละเอียดมากๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆสามารถดู 2022 2020 ที่ผมทำได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะมาอัปเดตให้มันสดใหม่นะครับ มา ปุ่มเปิดรูปนะครับ มี 2 อันเลือกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดเข้าไป ผมขออนุญาตเปิดรูป ผมมาเลยกันนะครับ รูปนี้ละกัน รูปนี้เพิ่งไปเล่นแอป Remini มานะครับ เขาทำเอาหน้าเราไปใส่ รูปคนอื่นนะครับ เอ้ยมันได้อยู่นะครับ ล่ำเจียนะครับ มา ดูรูปแบบนะครับ รูปแบบก็คือโหมดสำเร็จรูปนะครับ เพื่อนๆอยากได้โหมดไหนก็เลือกได้เลยนะครับ เขามีอยู่ประมาณเนี่ยเท่านี้นะครับ ถ้าขี้เกียจแต่งก็เลือกเอานะครับ สมมติผมเอา smooth มันก็จะปรับเป็น smooth ของเขาให้นะครับ เราก็ถูกไปแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ หรือว่า ถ้าจะปรับแต่งต่อก็ไปที่ด้านบนนะครับ มันจะมีคำสั่งดูการแก้ไขนะครับ ก็ดู layer นั่นแหละครับ ว่ามันมี layer อะไรบ้างนะครับ สามารถกลับเข้าไปแก้ได้นะครับ อย่างเนี้ยปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปแก้ได้นะครับ แล้วก็เลือกสมมติเข้าไปแก้เปล่งประกายใช่ป่ะ อันนี้ลบทิ้งนะครับ อันนี้สามารถระบายส่วนที่ต้องการให้มัน ติดนะครับฟิลเตอร์หรือว่าบางตัวที่มันไม่อยากให้มันโดนเราก็ลบได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการปรับทั้งภาพนะครับ แล้วก็ปรับใหม่ ปรับโทนใหม่ได้นะครับ พอกดถูกไปใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นโทนใหม่นะครับอ่ะจบเรื่องของรูปแบบนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับ เครื่องมือ มันอันนี้คือโหมดใหญ่ๆก็ดูแค่นี้นะครับ รูปแบบเครื่องมือแล้วก็ส่งออกนะครับ เครื่องมือเนี่ยเยอะสุดนะครับ กดเข้าไป เดี๋ยวจะไม่ได้ไปแตะเยอะนะครับ เพราะว่ามันแทบไม่ปรับเลยนะครับ ปรับแต่งภาพนะครับก็คือโหมดนะครับ การปรับภาพธรรมดานะครับ สามารถเลือกจากด้านล่างก็ได้นะครับ จากด้านล่างก็ได้ ทุกอันเลยนะ อันนี้พูดถึงทุกอันเลยนะครับ จิ้มด้านล่างนะครับ หรือว่าแตะนะครับ บนลงล่างนะครับ หรือว่าซ้ายไปขวานะครับ ได้หมดนะครับ เลือกก่อน สมมุติเลือกอิ่มตัวนะครับ แล้วก็ ซ้ายขวา ซ้ายขวา เท่านั้นเองนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆ ก็สามารถกดถูกหรือเข้าไปปรับดูการแก้ไขที่สอนไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เข้าไปปรับแก้นะครับ โอเค ขอไปเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะ อันนี้ต่อไปรายละเอียดครับ ก็ปรับให้มันแบบ เข้มอะสดอะเขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่แบบ grain อะใส่ให้มันแบบมี grain เยอะๆเนี่ยเพื่อนๆดูเองแล้วกันนะ ผมอธิบายไม่ถูกเนี่ยอันนี้มันจะเบลอๆใช่ป่ะ มันก็จะคมชัดประมาณนี้นะครับ ผ่านนะครับ ต่อไปเครื่องมือต่อไปเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งก็คือ curve เนี่ยใน Photoshop มันใช้คำว่า curve นะครับ สามารถเลือกสำเร็จรูปได้ นะครับ สามารถ เข้าไปดูการปรับแต่งได้นะครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเลือกปรับ อันนี้ RGB คือปรับโดยรวมนะครับ แดงก็คือปรับแค่แดง ปรับแค่เขียว แค่น้ำเงิน หรือว่าความสว่างนะครับ เลือกได้ กดเข้าไปเพื่อที่จะดูได้นะครับ ลูกตาก็คือให้ตารางเนี่ยมันโผล่มานะครับ แล้วตรงนี้ก็คือเลือกสำเร็จรูปนะครับ ก็ดูเนี่ยเขาปรับอะไรก็เอาไปจำไว้ปรับภาพอื่นนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับ White Balance ก็คือปรับสีนั่นแหละครับ ปรับสีอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็ ไปทางบวกเนี่ยสุดที่เหลือง ไปทาง ลบเนี่ยสุดที่ฟ้านะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ สามารถเลือกได้ อันนี้ดูดสีได้นะครับ อันนี้ auto นะครับ ปรับนะครับ มีแต้มสีด้วยนะ แล้วก็มีดูด white balance ได้นะครับ ลองดูนะครับ ผ่าน เดิมๆครับ เดิมๆ crop crop ก็คือตัดได้ปกตินะครับ เลือกสัดส่วนได้ นะครับ เลือกสัดส่วนได้นะครับเนี่ย ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรงงเนาะ ง่ายๆนะครับ ต่อไป หมุนนะครับ สามารถหมุนรูปภาพได้ flip ได้นะครับ เอามือแถแถแถไถไถไถเอง หรือว่าเลือกด้านล่างก็ได้นะครับ ผ่านนะครับ ต่อไป มุมมองครับ perspective นะครับ เลือกได้ ปรับ อยากปรับแนวไหนนะครับ ก็สามารถดึงตามมุมได้ เพราะว่าถ้าไปถ่ายพวก ตึกเนี่ย บ้านเนี่ย เวลาเราใช้ ultra wide มันจะ wide เกินไปใช่ไหมครับ มันก็จะแบบ ดูไม่สมส่วน เราก็ใช้พวกนี้ปรับนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ขยายนะครับ ขยายก็คือเราสามารถเลือกสีได้นะครับ ถ้าเราต้องการขยายนะครับ มันก็จะเป็นสีขาว สี ดำ หรือว่า smudge ก็คือมันจะไปดูดพื้นผิวมาให้นะครับ ซึ่ง มันก็ต้องดูว่าพื้นหลังเขาง่ายหรือเปล่านะครับ อันนี้มันยากไง มันก็จะไปดูดมาไม่ค่อยดีนะครับ AI มันก็ไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบกำแพงเนี่ย สีธรรมดาเนี่ย มันดูดได้สบายๆนะครับ ตามนั้นนะครับ โอเค ต่อมาปรับเฉพาะส่วนนะครับ ก็ อยากให้ตรงไหนมันสว่าง สมมุติเงาใช่ไหม เงาตรงนี้เราก็จิ้ม แล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ บนล่างก็จะมี ปรับแยกไปครับ สว่าง คอนทราสต์ อิ่มตัว โครงสร้างนะครับ ปรับได้เลยนะครับ ทริคก็คือถ้าเอาแค่เงาใช่ป่ะ ถ่างลงมาหน่อยครับ ให้ขอบเขตมันลดลงมานะครับ ไม่งั้นมันจะไปโดนตรงอื่นด้วยนะครับ เราอยากได้แค่เงาใช่ป่ะ แล้วก็เอาแค่เงานะครับ สมมติปรับแค่หน้าให้สว่าง ก็เอาแค่ส่วนที่เป็นใบหน้า ตรงอื่นจะได้ไม่โดนนะครับ โอเค ทริคมีเท่านี้ แล้วก็สามารถ บวกเพิ่มจุดได้ มันบวกทีละอันนะครับ ถ้าบวกมา2อันเนี่ย เราต้องจิ้มให้มันเป็นสีฟ้าก่อน มันถึงจะเลือกถูก มันต้องไล่ปรับทีละอันเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผ่าน ต่อไปแปลงครับ คล้ายๆกันนะครับ แปลงเนี่ยก็คือ มันจะคล้ายๆเมื่อกี้แต่ว่าเราสามารถเลือกแยกได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้วิธีการระบายนะครับ ระบายมันก็สว่างเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้มันเป็นวงกลมไง แต่อันเนี้ย ระบายเอาเองนะครับ ก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ลูกตาเนี่ยดูว่าเราระบายตรงไหนไปบ้างนะครับ เลือกโหมดตรงนี้ว่าระบายแบบไหน เพิ่มรูรับแสง อุณหภูมิอิ่มตัวหรือว่าความเข้มนะครับ ผ่าน ง่ายมากๆนะครับ ต่อไปนะครับ แก้ไขภาพนะครับ แก้ไขภาพก็คือเหมือนกับดูดนั่นแหละครับ ดูด สมมติเอาตรงนี้ออก ระบายเลยนะครับ เห็นไหม มันก็ไปดูดตรงอื่นมาแปะให้นะครับ ก็เนียนอยู่นะครับ ถ้า มันไม่ยากเกินไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่ยากเกินไป มันก็จะดูดเนียนๆอยู่นะครับ โอเค เห็นไหม ผ่านนะครับ แล้วก็ HDR นะครับ HDR ก็มันอันนี้จะเป็นฟิลเตอร์แล้ว มันจะเป็นเรื่องฟิลเตอร์แล้ว เพื่อนๆก็เลือกปรับได้เลยนะครับ ซ้ายขวาบนล่างนะครับ แล้วก็ เปล่งประกายเหมือนกันนะครับ เป็นโหมดนะครับ โหมดฟิลเตอร์เนี่ย โหมดฟิลเตอร์แล้ว ผมขอไปเร็วๆเลย เนี่ย ตั้งแต่ เมื่อกี้ตรงไหน HDR เปล่งประกาย contrast drama vintage ฟิล์มเนื้อหยาบ Retrolux grunge เนี่ย เหมือนกันหมดนะครับ เลือกแล้วก็จะมีให้ปรับเหมือนกัน ผมผ่านไปเลยไวๆนะครับ ไปที่ขาวดำดีกว่า สมมุติขาวดำก็คล้ายๆกันใช่ไหม แต่ถ้าใช้กับการแก้ดูการแก้ไขมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวทำให้ดู สมมุติเราเอาขาวดำแบบนี้ กดถูกใช่ไหม ไปที่ดูการแก้ไขนะครับ ด้านบน ปึ๊บ ทีนี้ก็เลือกนะครับ ขาวดำผมก็จิ้ม แล้วก็ไปที่อันที่2นะครับ อันนี้ปรับทั้งภาพ อันนี้ปรับเฉพาะส่วนนะครับ วัดระบายแค่พื้นหลังให้มันขาวดำอย่างเงี้ย หน้าเราก็จะ เป็นสีนะครับ แค่เนี้ย ง่ายไหม ลองเล่นดูนะครับ โอเค โอเค ขอเปิดรูปใหม่แล้วกันนะครับ เบื่อแล้วรูปนี้นะครับ ขอเปิดรูปใหม่นะครับ เอารูปไหนดี เอารูปผมแล้วกัน โอเค ไปที่เครื่องมือนะครับ ขาวดำแล้วเนาะ เนี่ย นัวเหมือนกันนะครับ บุคคล บุคคลนะ เนี่ย ไม่เจอหน้าให้ตายเถอะ ต้องเลือกรูปใหม่อีกแล้ว มันไม่เจอหน้านะครับ ก็ต้องกลับมารูปตัวเองอีกแล้ว บุคคลนะครับ เนี่ย มันก็จะสำเร็จรูปเหมือนกัน เห็นไหมครับ ไม่มีนัยยะอะไรสำคัญเลยครับ เนี่ย เลือกปรับได้ เลือกปรับได้นะครับ ลองเล่นดูครับ โอเค ผ่าน ต่อไปนะครับ ศีรษะ อันนี้แหละ ศีรษะก็คือมันสามารถเลือกได้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือม่านตานะครับ ซ้ายขวา ยิ้มนะครับ ยิ้ม ทางยาโฟกัส อันนี้ศีรษะ ปรับกดลงมาได้ นี่ซ้ายขวา <laughs> น่ากลัวมาก ปากผมแม่งโคตรกระจับเลย ประมาณนี้ <laughs> งงไหมไม่งงเนาะ โอเคครับ ต่อไป มีคนอยากให้ผมเปิดคอร์สสอนด้วยอ่ะ เพื่อนๆว่าไงอยากเรียนไหม แล้วก็ เลนเบอร์ครับ เลนเบอร์ เดี๋ยวมาดูเลนเบอร์ เบอร์ก็จะคล้ายๆกับขาวดำเมื่อกี้ใช่ไหม สมมติผม ปรับเลนเบอร์แล้วผมเอาเบลอซ่อนไว้ตรงนี้นะ ผมถูกไป แล้วไปที่ดูการแก้ไขเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่เลนเบอร์เหมือนเดิมใช่ป่ะ ปรับอีกทีเนี่ยก็ระบาย ฮะ ด้านข้างก็เบลอแล้ว นี่คือการทำหน้าชัดหลังเบลอของ Snapseed นะครับ โอเคผ่าน ตรงนี้ก็ปรับดูได้ว่าเราระบายตรงไหน อันนี้ก็ ลดเปอร์เซ็นต์ในการระบายได้นะครับ ลองเล่น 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 ต่อไป ขอกลับไป เปลี่ยนกลับ ปุ๊บ ต่อไปครับ เลนเบอร์ไปแล้ว ขอบมืดก็ไม่มีอะไรก็ด้านข้างมืดสว่าง แค่นั้นเองนะครับ ก็ ภาพซ้อน อันนี้จะเป็นภาพซ้อน อาจจะต้อง ทำให้ดู ตรงนี้ครับ เลือกรูปมาอีกรูปหนึ่ง มันก็จะซ้อนกันนะครับ เนี่ย แล้วก็เลือกด้านล่างนี้นะครับ ว่าเราจะให้มันซ้อนแบบไหน เขาจะมีให้เลือกนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ แต่ว่ามันต้องอยู่ที่รูปนะครับ ถ้ารูปสวยมันก็สวยนะครับ โอเค แล้วก็ ข้อความ พิมพ์ได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกพิมพ์เลยนะครับ ดีจ้า เนี่ย สมมติแล้วก็เลือกนะครับ เลือกสี อันแรกเลือกสี อันที่2เลือกความโปร่ง อันที่3เลือกรูปแบบนะครับ เหมือนเดิมเลย ไม่มีปรับเลยอะ เขาไม่ยอมปรับอะ แต่ว่าของเขายังฟรีอยู่ไง มันดีตรงที่ว่า ฟรีทุกอันจริงๆ ต่อไปกรอบครับ กรอบ เลือกได้ จบนะครับ จบหลักสูตรแล้วนะครับ โอเคครับ ปรับได้นะ อยากปรับก็ปรับเอาบนล่างซ้ายขวานะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายส่งออกครับ ก็มีแชร์ มีเปิดในบันทึก บันทึกสำเนา แล้วก็ส่งออกนะครับ ผมจะชอบใช้ส่งออกเพราะว่ามันจะเซฟรูปใหม่มาเลยนะครับ พวกนี้มันจะสามารถกลับไปแก้ไปแก้มา แก้ไปแก้มางงครับ เหมือนเก็บ layer ไว้แล้วงงนะครับ อันนี้ง่ายสุด เซฟใหม่เลยนะครับ จบ โอเค ง่ายไหมครับ อันนี้ 2023 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย มีปุ่ม สมัครสมาชิก มีปุ่ม อะไรอะ Super Thanks นะครับ กดให้กันได้นะครับ อยากสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็มี Shopee Lazada นะครับ เก็บคูปองโค้ดส่วนลด แล้วก็จะมีผมรีวิวของที่ผมใช้ไว้นะครับ อยากได้ตามผมก็กดลิงก์ผมเข้าไปซื้อนะครับ มีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าต่างๆออนไลน์นะครับ คอมก็มีอุปกรณ์ไอทีก็มีนะครับ ผมทำกับเขาเพราะว่าถ้าเพื่อนๆคลิกผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยจากยอดที่เพื่อนๆซื้อนะครับ โอเค win-win นะครับ โอเค ฝาก แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายนะครับ